ละน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอายบ่ไหวหวั่น โอ้ยอารมณ์ดีพี่น้อง อารมณ์ดีจ้ะพี่น้องนี่ไปเห็นหญ้าหลายๆจ้ะพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้งัวตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งมากปีนี้ อากาศแห้งแล้งพี่น้อง หญ้าก็ เกิดบ่ทันละจ้ะพี่น้องฝนบ่มาจ้ะแห้งแล้ง ปกติแล้ว เดือนห้าเดือนหก มาแล้วนี่ฝนสิตกน้ำสิ นองน้ำไหนาแล้วจ้ะพี่น้อง ปีนี้แห้งแล้งมากเลย มาส่องเบิ่งงัวอยู่จั่งใดมันก็อยู่ห่มพี่น้อง อยู่น้ำห่มน้ำเงา ลมพัดวีวีพี่น้องใบตอง ใบไม้ปลิว สไวไปน้ำลมดีแต่ว่ามันมีลมจ้ะพี่น้อง ร้อนอยู่แต่ก็มีลม ลมก็เป็นลมแรงล่ะจ้ะพี่น้อง เอ่อว่าสิเอายามาทาแผล เอายามาทาแผลให้งัวงัวน้อย สะดือบวมพี่น้อง แม่เพิ่นเลียหลาย เลียตั้งแต่ออกตั้งแต่มื้อแรกพุ่นน่ะกัดสะดือลูก เพราะว่าสะดือลูก เอาเฮาตัดเอาประมาณ ยาวประมาณศอกหนึ่งแหละแต่ว่าแม่เพิ่นนั่น กัดพี่น้องกัดกระชาก กระชากมาจนว่า เลือดสะออกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ผ่านมา อ่าเพิ่นออกวันที่ยี่สิบสองตอนแลงจ้ะพี่น้องนี่ ก็ได้ เจ็ดมื้อแปดมื้อนี้พี่น้อง ได้อาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มจ้ะ สะดือน่ะหล่นหายไปแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นกัดเลียหลาย เลียไปเลียมาก็หลุดออกแล้วพี่น้อง ก็ทายาไว้เพิ่นซุมื้อจ้ะพี่น้อง ก็ทายาม่วงแหน่ เอาแอลกอฮอล์ล้างแผลจักหน่อยแล้วก็ เอายาม่วงเนาะพี่น้องยาม่วงทา แล้วก็โรยด้วยยาผง ยาผงแก้ แมงวันแมงนีตอม แก้หนอนเจาะหนอนไส้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่จ้ารักษามาตลอด สำหรับงัวออกลูกมาใหม่ก็ใส่ตัวนี้แหละจ้ะ ใส่สบู่เพิ่นโรยสบู่เพิ่น ดีจ้ะพี่น้องนี่ยาอันนี้ สบู่เพิ่นเริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าแม่นี่ลูกสาม ลูกสามนี่รู้สึกว่าจ่อย เพราะว่าขาดหญ้าตั้งแต่หนาแล้งพี่น้อง ตั้งแต่เดือนกุมภามา เจ้าเผาทงไฮ่ทงนาบ่มีหญ้ากิน ก็กินแต่เฟืองมาตลอดเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยจ่อย แต่ว่าลูกเพิ่นออกมาก็สมบูรณ์อยู่จ้ะพี่น้อง สีสันสดใสเป็นตัวแม่ แต่ว่าน้ำนมแม่บ่มีจ้ะพี่น้องน้ำน้ำนม นมบ่ตึงนมเหี่ยว น้ำนมบ่มี ก็ บ่ได้เข้าไปในตัวอำเภอเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อ ยาบำรุงน้ำนมมาให้เพิ่นกิน ก็ต้มตั้งแต่ดอกกล้วยปีกล้วยบ้านเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้อง ต้มปีกล้วยเพิ่นว่ามันเป็นยาบำรุงน้ำนม เอาแต่ปีกล้วยมาต้มให้กิน แม่นี่ก็ออกมือเดียวกันแต่ว่าออกกลางคืนออกเองออกคนบ่เห็น คุณน่ะน้ำนมพี่น้องน้ำนมน้ำนมไหลจากจากแต่ว่าลูกกินบ่ได้ แม่นี่อยากให้อยู่จ้ะพี่น้องหวงลูกแห้ง แต่ว่าลูกกินนมบ่ได้จ้ะ ต้องได้เอาข้าวซองให้กินน้ำยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงมื้อละสองเที่ย แต่ว่ากลางเว็นนี่เพิ่นกินบ่ได้ กลางเว็นนี่บ่ได้เอาข้าวซองเพราะว่าปล่อยออก ปล่อยออกมาไว้พื้นที่ที่เช่าเขาเจ้า ซองก็อยู่อยู่หม้องนาอยู่เถียงนาอยู่หม้องคอกเพิ่นพุ่นละจ้ะซองเพิ่น บ่ได้เอา ไปเข้าซองพุ่นแล้วพี่น้องมันเอาออกเอาเข้ายาก ถ้าอยู่ในคอกมันเฮ็ดได้อยู่ ตอนแลงเอาเข้าคอกแล้วจังเฮ็ดได้พี่น้อง เพราะรู้สึกว่าเพิ่นหิวนมกลางเว็นนี่ เพิ่นกินบ่ได้หรอกพี่น้อง ถ้าคนจะเข้าไปใกล้ก็บ่ได้เพิ่นเตะเพิ่นถีบจ้ะ ว่าแม่นี่เพิ่นฮ้ายจ้ะ แม่ดำทมิฬนี่ ดำบ่ดำแต่โตเด้พี่น้องเอ้ย ใจนี่ก็ดำเด้เนี่ยส่วนคนเด้ แต่ว่าเลี้ยงลูกดีฮักลูก ฮัก ยังเขาใกล้ลูกบ่ได้จ้ะพี่น้องนี่ ว่าลูกเพิ่นกินนมบ่ได้พี่น้อง ต้องรอให้พ่อบ้านเอากินยามมื้อเช้ามื้อแลงเขาซ่อง น่าจะกินนมเขาบ่ลูกบ่ อยากกินนมเขาบ่ได้บ่ลูกบ่นมเขาใหญ่ โอ้ยเฮ็ดจังไหนนะลูกอดเอาได้กินแลงเทื่อเดียว ไอ้โตนพี่น้องหิวนมอยู่เด้นี่ นมแม่ย่อยโยดโยดอยู่ นมแม่ใหญ่หัวใหญ่ กินติละลูก กินติละกินติละ อีหลาก็หัดกินตัวลูก พยายามกินให้ได้ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกัน <laughs> ว่าเจ้าของ แต่ว่าย่ามมีลูกบ่รู้จักเจ้าของดอก อืมเจ้าของใกล้บ่ได้ แต่จะส้นอย่างเดียว เออ หิวนมก็บ่ได้กินแล้วบ่หัดกินเนาะลูกเนาะ นมมันหัวใหญ่มันอยู่ต่ำ หลาบ่หัดกินไว้ลูก หัดกินตัว ค่อยเอาปากใหญ่ตัวลูกใหญ่หัวนมแม่น่ะเด้อ ใหญ่ดูดกินตัวอีหล่ะ ไปไปหัดกินไปลูกไปหัดกินเด้อ ก็คือแม่นี่ดิพี่น้องนี่แม่นี่ แม่นี่เพิ่นบ่ให้ดอกพี่น้องนี่บ่ให้ ลูกก็กินนมได้ตัวนี้ นมบ่ใหญ่ นมบ่ใหญ่แม่เพิ่นก็กินได้จ้ะ แต่ว่าน้ำนมบ่ค่อยมี เดี๋ยวพี่น้องรอเพิ่นกินนมก่อนจังสิทายาให้เพิ่นเนาะ รู้สึกว่าแผลเพิ่นสิเน่า ฮัดแมงมีคือหลายแท้นี่แหละแมงมีแมงวันนี่แหละมันหลายหลาย อยู่น้ำพงน้ำอันนี่หลายพี่น้องแมงวัน แมงมีแหม่ ตอม รู้สึกว่าแผลเพิ่นจะ อักเสบจะเน่า โอ้ สวนสาดนะลูกเอ้ย เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวไม่เอายาก็ลูกเอายา ยาท่าให้ นี่หลาบ้างลูกบ้าง โอ้แมงวันแมงมีตอมนะลูกเนาะ รู้สึกว่าแผล เปื่อยพี่น้อง เปื่อยมัน แม่งอันนี้จอหลาย ยานี่ข้าบัดนี้ แม่ก็เลียเลีย แม่ก็เลียให้ลูกดีดี เลียจนแผลเน่าแผลเปื่อย มันก็บ่เศร้าง่ายแล้ว แมงวันก็หลายลูกเนาะ เปื่อยพี่น้องทั้งใน เป็นเมียกิมจิอยู่ ถ้ายาม่วงยาแลแล้ว แล้วก็เอายาผงโรย กันแมง เสียงคือดื้ออยู่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยงัวน้อยมันก็จะเป็นช่วงนี้แหละ ช่วงแม่เลี้ยสะดือนี่แหละพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นทั่วไปแหละพี่น้อง ลูกงัวของพระเจ้าก็ ก็เป็นว่าเป็นแทบทุก ไอ้ทุกข้อก็จะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตื่นไอ้หยังลูก ตื่นไอ้หยังอีหละ อืม โอ้เบิดแล้วบ่ลูก โอ้แปลนเอิดเติด เดี๋ยวสิได้ไปเอาน้ำมาให้งัวละพี่น้อง งัวหลายโตกินน้ำเอ่อสองถังสองไอ เอาเอายางตีนรถมาใส่พี่น้องพ่อพ่อกินแล้ว อืมพระเอกกำลังยางมาแล้วนี่สิมากินน้ำ หิวน้ำ เดี๋ยวบักละเดี๋ยวแม่เอามากินแล้วลูกเด้อ อืม หิวน้ำติลูกติบอกโอ้หิวน้ำ หิวน้ำ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน ลูกเนาะ น้ำบ่พอกินแล้วพี่น้อง ว่าหลายตัวแนวใส่น้ำมันหน่อย เมื่อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิย่างมาใส่คนอีหยังเดี๋ยวนี้ บ่มีหยังเบิ่ง มันแดดมันแดด เขาห่มลูกเขาห่มทาเด้อเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กินเด้อ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน ต้องได้ไปล่อง สายยางใส่กระติกแก้ไม่กินพี่น้อง มันบ่มีสระบ่มีหมองให้งัวกินน้ำพี่น้องต้อง ไปล่องมาจากเอ่อพุ่นละบ่อ อยู่หน้าพุ่นละพี่น้อง เขาห่มทาได้อลูกเด้อเขาห่มทา เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำ ย่างกลับขึ้นมาละบ่มีน้ำให้กิน โอ้ยน้ำไม่กิน เอออดเอาลูกอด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 เอาเด้ออดเอาเด้อ อดเอาเด้ออดเอาเด้ออดเอาเด้อ อีกหน่อย เดี๋ยวไปเอาน้ำไม่กิน จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็ได้จ้าเด้อ คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งจ้าคลิปหน้าเขาจะพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามชมทั้งช่องคุณแม่ ขอบคุณจากใจจริงจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากๆ